วันนี้ก็เป็นสงกรานต์วันที่2นะคะ ทุกคนตื่นขึ้นมานะคะ น้องออโต้ก็ป่วยนะคะ ทุกคนเขาก็ไม่สบายนะคะ ตั๊กก็เลยถามว่าหิวข้าวไหมนะคะ ทีนี้ตั๊กก็บอกว่าหิวข้าวเราลงไปกินข้าวกันก่อนแล้วค่อยกลับมานอนนะคะ พอตั๊กอาบน้ำแต่งตัวเสร็จนะคะ ทุกคนเขาก็ไปไม่ได้นะคะเขาบอกว่าเขาขอนอนก่อนนะคะ ตั๊กก็เลยไปถามแบบคนทำความสะอาดนะคะ ว่าเอาอาหารขึ้นมากินได้ไหมนะคะ ตั๊กก็เลยลงไปเอามากินบนห้องนะคะ ทุกคนให้น้องออโต้กินด้วยนะคะ ทีนี้ก็ให้เขานอนพักนะคะ ทุกคนตื่นขึ้นมานะคะตั๊กก็อยากไปเล่นน้ำนะคะ วันนี้ก็เป็นตั๊กชวนเขาเองเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็คือแบบเขาไม่อยากไปไหนเลยนะคะ แบบไม่สบายอะค่ะ ทุกคนตั๊กก็บอกว่าแม่อยากไปว่ายน้ำให้น้องออโต้ไปนั่งเฝ้าได้ไหมอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่าโอเคนะคะ ทีนี้พอลงมาแล้วเห็นน้ำก็อยากเล่นน้ำกับตั๊กนะคะ ทุกคนเขาก็เลยต้องไปเปลี่ยนชุดนะคะ ก็ขึ้นไปเปลี่ยนชุดแล้วค่อยกลับมาเล่นน้ำอีกนะคะ ทุกคนกว่าจะลงมาเล่นน้ำเวลาก็ประมาณเที่ยงแล้วนะคะ ทุกคนก็เล่นกันถึงบ่าย 2นะคะ เล่นไม่นานนะคะ ทุกคนก็กลับขึ้นมานอนเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนนอนจนถึงเย็นเลยนะคะ เที่ยว3วันติดมันก็เหนื่อยนะคะ ทุกคนเหนื่อยสุดก็ตอนไปเกาะพีพีนี่แหละนะคะ ต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็กลับถึงโรงแรมมืดเลยนะคะ ทุกคนวันที่กลับจากพีพีนะคะ ทุกคนตั๊กได้นอนประมาณตี 2นะคะตั๊กกลับมาตั๊กก็ต้องมาตัดต่อวิดีโอนะคะ แล้ววันสงกรานต์วันแรกนะคะ ตอนนั่งรถตุ๊กๆไปถนนบางลาเขาก็เล่นน้ำเย็นกันนะคะ ทุกคนน้องออโต้เขาก็หนาวจนแบบสั่นเลยนะคะ ตกเย็นมานะคะตั๊กก็แต่งตัวออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะ ทุกคนก็เดินมาถึงมุมตรงนี้มันมองไม่เห็นกันนะคะ ทุกคนตั๊กก็ตกใจชาวต่างชาตินะคะ ตกใจแบบตกใจแรงเลยจนเขาทำตามแบบตลกมากเลยนะคะ ทุกคนก็เดินออกไปร้านอาหารจากโรงแรมไปก็ไม่ไกลมากนะคะ ทุกคนเดินไป 5 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ แถวนี้เขาก็ไม่ค่อยเล่นน้ำกันเลยนะคะ ทุกคนพอเดินผ่านร้านค้านะคะน้องออโต้เขาอยากกินไอศกรีมนะคะ ทุกคนก็เลยต้องแวะซื้อนะคะ กินไอศกรีมก่อนกินข้าวไม่รู้จะกินข้าวได้เยอะไหมนะคะ ทุกคนก็ไปอาหารร้านเดิมนะคะ วันที่กลับมาจากเกาะพีพีนะคะ ทุกคนน้องออโต้เขาก็ไม่สบายนะคะเราก็ไปนั่งที่ร้านนี้กะจะกินที่ร้านแหละนะคะ ทุกคนทีนี้น้องออโต้เขาปวดหัวนะคะ อาหารจะมาเสิร์ฟโต๊ะอยู่แล้วนะคะ ทุกคนตั๊กก็เลยเปลี่ยนบอกว่าเอากลับบ้านนะคะ ระหว่างทางรออาหารนะคะเขาก็อ้วกอยู่ในร้านอาหารเลยนะคะ ทุกคนนี้พอมาวันนี้พี่ๆเขาก็ถามว่าหายป่วยหรือยังนะคะ มาถึงตั๊กก็สั่งเป็นน้ำแตงโมปั่นกับน้ำมะนาวนะคะ ทุกคนก็สั่งกุ้งเผานะคะ กับส้มตำนะคะ ทุกคนทีนี้ตั๊กก็เลยลองสั่งไข่เจียวมานะคะ กับผัดผักบุ้งนะคะ ทุกคนมันเป็นอาหารแบบง่ายๆ เหมือนเขาจะกินได้นะคะเขาก็กินนิดเดียวเหมือนเดิมนะคะ ที่เหลือก็เป็นตั๊กกินเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็คงจะไม่สบายอยู่นะคะ พอกินข้าวเสร็จตั๊กก็กลับมาที่โรงแรมนะคะ ทุกคนตั๊กก็เดินมาดูตรงบาร์นะคะ ที่เขาแนะนำนะคะ มันก็แบบเป็นชั้นเดียวกันที่ตั๊กพักอยู่เลยนะคะตั๊กก็เดินออกมาดูลมเย็นมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็วิวสวยด้วยนะคะตั๊กก็เพิ่งเห็นนี่แหละนะคะ ทุกคนนี่แหละนะคะ ทุกคนพอได้มาแล้วก็ไม่อยากกลับนะคะ แต่ยังไงก็ต้องกลับนะคะ ทุกคนเที่ยวพอหอมปากหอมคอพอค่ะ